สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ป้าเบญจกายนะก็จะมาขยายความเนื้อหาจากคลิปที่แล้วนะเมื่อ เนื้อหาของคลิปที่แล้วในนาทีที่ สองจุดสี่ นะที่กล่าวถึงนะโฟกัสสั้นๆนะว่าทำไมป้าเบญจกายถึงเลือกถ่านไม้ไผ่นะเป็นวัตถุดิบหลักนะในการที่จะผลิตสบู่เบญจกายที่เรียกกันทั่วๆไปหรือว่าศัพท์เป็นทางการก็คือ Black Diamond Soap ก็คือสบู่เพชรดำนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะนะตั้งก่อตั้งแบรนด์เนี่ยทุกคนนะที่เป็นเจ้าของแบรนด์ก็จะเป็นอารมณ์เดียวๆกับว่าอารมณ์คล้ายๆนะกับป้าเบญจกายก็คือเราจะเลือกวัตถุดิบตัวไหนดีนะที่ออกมาทำผลิตภัณฑ์ได้นะ ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็อยู่ในตลาดอย่างยาวนานนะคะแล้วต้องไม่ล้าสมัยนะแล้วก็เป็นที่รู้จักโดดเป็นสากลของคนทั่วโลกนะคะป้าเบญจกายก็ให้นะคะให้น้องๆของป้าเบญจกายไปหามานะโดยที่ป้าเบญจกายก็อยู่ณที่ตั้งก็คือไม่ออกจากบ้านอีกแล้วนะคะน้องๆนะอภิจิตของป้าเบญจกายก็ทำงานกันอย่างแข็งขันแล้วก็น่ารักมากนะน้องๆในทีมงานนะปรากฏว่านะคะหามาเท่าไหร่ป้าเบญจกายก็ไม่ถูกใจนะไม่ถูกใจเพราะว่าคลื่นพลังของจิตในการที่เห็นนะหรือว่านึกภาพของวัตถุดิบที่เขาให้รายชื่อมานะมันก็ไม่เกิดแรงสั่นสะเทือนนะคะป้าเบญจกายมีวิธีเดียวนะคะก็คือกลับเข้ามาพูดคุยกับตัวเอง กลับเข้ามาพูดคุยกับตัวเองนะโดยการใช้วิธีนั่งกรรมฐานนะแล้วขอร้องขอคำตอบจากตัวเองนะคะแล้ววันหนึ่งนะคะก่อนที่นะคะป้าเบญจกายจะท้อแล้วก็หยุดนะคะที่จะเลิกผลิตสบู่ไปนะป้าเบญจกายก็นั่งกรรมฐานเช้ามืดนะคะแล้วก็เช้ามืดวันนั้นอธิษฐานจิตเลยนะคะว่าเรานะคะ ขอนะคะขอพลังพุทธานุภาพจากการ นั่งกรรมฐานครั้งนี้นะคะช่วยเปิดทางทำให้เราตกผลึกนะคะในวัตถุดิบหลักที่จะใช้สักทีหนึ่งนะคะเพราะว่า แลบนะคะก็รอคำตอบว่าจะเอาวัตถุดิบวัตถุดิบหลักตัวไหนในการที่จะผลิตสบู่นะปรากฏว่าป้าเบญจกายก็เลื่อนแท็บเล็ตนะออกจากกรรมฐานแล้วก็เลื่อนแท็บเล็ตแล้วก็เจอลิงก์ลิงก์หนึ่งนะซึ่งพอเจอลิงก์นี้นะคะบอกเลยนะคะว่าเลื่อนนะคะเลื่อนก็เลื่อนไม่ไปนะอยู่ๆโทรศัพท์ก็แฮงก์นะแล้วก็คาอยู่กับหน้าจอนั้นทำให้ป้าเบญจกายก็เห็นลิงก์ลิงก์นั้นนะคะแล้วก็เข้าไปอ่านนะเข้าไปอ่านกดนะเข้าไปอ่านว่าเนื้อหาของลิงก์นี้ก็จะพูดถึงถ่านนะที่เผานะคะถ่านเผาแล้วก็หลังจากพอเผา หนึ่งพัน องศาเสถียรขึ้นไปนะก็จะทำให้เกิดนะเป็นถ่านชนิดใหม่ซึ่งมีคุณอนันต์ต่อสิ่งมีชีวิตนะคะแล้วถ่านเผาแบบนี้นะคะที่เผาด้วย พลังงานความร้อนสูงนะคะก็จะให้นะคะ ถ่านตัวใหม่นะคะพูดง่ายๆนะถ่านตัวใหม่ที่รู้จักกันทั่วโลกนะแล้วก็เอาไปใช้ได้หลากหลายนะทั้งดูดซับสิ่งสกปรกนะทั้งเป็นเครื่องสำอางทั้ง ทั้งเป็นยาแล้วก็สารพัดที่จะพูดถึงเยอะแยะมากมายนะแล้วในลิงก์นี้นะก็พูดถึงนะว่าไม่ได้นะที่จะเพิ่งค้นพบนะคะคุณสมบัติของถ่านที่เผา หนึ่งพัน องศานะ การค้นพบนะคะค้นพบเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วเกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะเมื่อมีการขุดนะขุด ซากโบราณนะซากโบราณแล้วก็ไปเจอนะคะมัมมี่นะคะของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอายุประมาณราวๆอายุประมาณไม่น่าจะเกินห้าสิบสามปีนะคะแล้วก็ มาทราบทีหลังว่าเป็นศพภรรยานะเป็นภรรยาของขุนนางท่านหนึ่งนะคะของประเทศจีนนะที่มีความรักนะต่อนางผู้เป็นที่รักมากนะคะแล้วก็มีความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจนะแล้วก็ไม่อยากพลัดพรากนะพลัดพรากจากนางผู้เป็นที่รักนะคะแล้วก็เอานางนะคะทำมัมมี่นะคะเพื่อที่จะรักษาสภาพของกายภาพนางไว้นะแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะที่จะรักษาผิวของนางผู้เป็นที่รักนะโดยใช้นะถ่านนะถ่านเผานะรอบๆศพมัมมี่ของนางผู้เป็นที่รักนะคือพออ่านถึงข้อความเนี้ยน้ำตาไหลนะน้ำตาไหลแล้วก็ไวเบรชั่นของจิตภายในมันสั่นสะเทือนแบบมันสั่นแบบแบบเห็นได้ชัดนะว่าวันนี้แหละเราได้แล้วเราได้แล้ววัตถุดิบหลักของเราก็คือถ่านชาโคนั่นเองนะคะเพราะอะไรทำไมป้าเบญจกายนะถึงเลือกทันทีนะคะก็อย่างที่ป้าเบญจกายเล่านะคะว่า คลื่นความถี่แรงสั่นสะเทือนของความรักนะคะ ในปุถุชนอย่างพวกเรานะคะความรักนี่เป็นอะไรที่คลื่นแรงสั่นสะเทือนนี่สูงอันดับต้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักที่สมหวังนะคะความรักที่ผิดหวังแต่ไวเบรชันของการสั่นสะเทือนความรักนะคะความรักที่ผิดหวังจะเป็นไวเบรชันหรือว่าความสั่นสะเทือนที่แรงกว่าความรักที่สมหวังนะคะ เวลาความรักที่ ไม่สมหวังเราก็จะเห็นใช่ไหมคะว่ามีการฆ่ากันได้ลงคอนะคะแล้วก็ทำต่างๆนานาเพื่อที่จะให้นะสมประโยชน์หรือว่าสมความรู้สึกของตัวเองนะที่แค้นนะคะที่ไม่สมหวังและที่เสียใจนะคะต่างๆนานานะคะเพราะฉะนั้นนะคะป้าเบญจกายนะก็จะเลือกนะคลื่นความถี่ของความรักนะคะเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตสบู่ตัวนี้นะคะอย่างไม่สงสัยเลยนะแล้วก็ปรากฏว่านะติดต่อไปทางแลบทางแลบบอกหาให้ได้นะแล้วก็เป็นถ่านไม้ไผ่ชั้นดีจากประเทศญี่ปุ่นนะคะนั่นคือเป็นที่มานะคะว่าป้าเบญจกายถึงใช้นะคะถ่านเผา หนึ่งพัน องศาเสถียรนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตสบู่เบญจกายนะ ขอบพระคุณนะทุกท่านนะที่ฟังจนจบเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ